ไลท์ให้ดูเนาะตรงนี้สวยมากเลย ข้าวงอกแล้วค่ะเนี่ย เนี่ยค่ะเดี๋ยวทำไฮไลท์สักหน่อย เดี๋ยวเดินไปอีกหน่อยเนาะ ทำไฮไลท์ให้ดูนะคะ ไปถึงสุดนู้นนะจะจะทำไฮไลท์ให้ดูเนาะ แต่ต้องจับกล้องนิ่งๆนะ แม่แก้วก็ถืออะไรเต็มไปหมดเลยเนาะ วิววิวสวยข้าวเขางอกแล้วน่าจะหว่านได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์แล้วฝนก็ตกใส่เนาะ ฝนฝนทางบ้านมันแรงกว่าทางนี้อีกนะ ทางพี่ไม้น่ะแรง ตะบองหนองปือพุทราน่ะ น้ำเหมืองมันไหลมามันก็เป็นสีแดงนะ เนี่ยค่ะข้าวงอกแล้วเนี่ย เดี๋ยวแม่แก้วขอขอใส่ดนตรีสักหน่อยหนึ่งเนาะ อาจจะยังไม่ดูเม้นนะคะ ทักทายกันก่อนนะคะ แม่แก้วจะทำไฮไลท์สักสักคลิปหนึ่งเนาะ แม่วาคนอุบลสวัสดีค่ะคุณนุ้ยพาลุยสวัสดีค่ะ ครูมอสพยากรชาแนลคุณนุ้ยพาลุยสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะครูมดแม่แก้วเดินก็เลย ยังไม่ได้อ่านเม้นนะคะมาหยุดอ่านเม้นหน่อยเดี๋ยวแม่แก้วจะ จะทำไฮไลท์ให้ดูค่ะตรงนี้วิวสวยมากเลย ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ กัลยาณิมิตรโอ้แม่บัวเงินยายบัวเงินสวัสดีค่ะเนาะแม่แก้วพาเลาะทุ่งค่ะมาดู ดูเขาหว่านข้าวค่ะเนาะเดี๋ยวจะขอทำไฮไลท์สักแป๊บหนึ่งนะคะ เปิดเสียงพิณสักหน่อยเนาะ หาเสียงพิณสักหน่อยเนาะ เปิดเสียงพิณหน่อยนึงนะคะ แม่แก้วจะทำไฮไลท์เนาะ ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะคะสวัสดีทุกบ้านนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะเนาะ มาทุ่งนามันต้องมีเพลงฟังเนาะ ขอบคุณห้าเลิฟเจ็ดล้านดวงใจนะคะ พาเลาะทุ่งค่ะ เนี่ยเอ่อ อันนี้เขาน่าจะหว่านได้หนึ่งอาทิตย์แล้วเนาะ กำลังกำลังขึ้นสวยเลยค่ะ วิวสวยมากเลยค่ะวันนี้เนาะ พาเลาะทุ่งค่ะเนาะเขาเขากำลังหว่านก็มีนะคะ โอ้วิวสวยมากเลยค่ะเนี่ย วิวสวยวิวสวยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ จะทำไฮไลท์สักนิดหนึ่งนะคะ คุณพรพิมลสวัสดีค่ะ เอ่อทำไฮไลท์ก็ได้มีคนเข้ามาดูก็ได้ชั่วโมงเหมือนกันนะคะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ฟังเสียงพิณม่วนๆค่ะ ฟังเสียงพิณอีสานลายแห่ฟ้อนอ้อมบ้านม่วนคัก อย่าลืมกด love กดไลค์นะคะ ขอบคุณที่จอดไว้ให้นะคะ ขอบคุณคุณปอยเต้กับขอบคุณพี่ยาซีนนะคะ ที่จอดไว้ให้ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มาจอดไว้ให้นะคะ ขอบคุณค่ะ ลงไลค์เขาก็อาจจะกดไลค์ให้นะคะ ขอบคุณมากมายเลยค่ะ